สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำผู้ติดตามช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ทุกท่านทุกคนครับพี่น้อง นะครับ อันนี้คือ บรรยากาศหน้างานในวันนี้นะครับพี่น้อง เมื่อนี้ถือว่าสถานที่เนาะพี่น้องเราเล่นอยู่ ในเมือง อำเภอพลนะครับพี่น้องสถานที่ค่อนข้างที่จะแคบ นะครับพี่น้องแคบคักหลังเวทีก็แคบ ที่จอดรถก็ไม่ค่อยมีนะครับพี่น้องบ่มีเลยล่ะมัน คนก็สัญจร คนก็สัญจรนะครับผม รถติดเป็นยางแล้วพี่น้อง <laughs> รถติดเป็นยางแล้ว <coughs> สถานที่วันนี้นะครับ ค่อนข้างแคบนะครับ ผลเวทีเฮาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รถบัส แดนเซอร์เฮาก็เพิ่งถึงนะครับ เพิ่งฮอด <coughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ หน้าเวทีของเราวันนี้ครับ แต่หน้าเวทีไม่แคบนะครับพี่น้อง หลังเวทีแคบแต่ว่า กสิบัตรล่ะครับแม่บัตรล่ะครับผม
บัตรจักบาทเนี่ย
บ่แน่ใจกับเจ้าภาพกับอันนี้เพิ่นสิเก็บเท่าใด
เอ้าเด็กน้อยอันถามเด็กน้อยอะ
คือว่าลงเพจคือว่าฟรี
บ่คันฟรีก็สิแม่นฟรีตัวแม่หรือจังใด <laughs> ผม
บ่แม่นถามเด็กน้อยเขาว่าล้อมตรวจอาวุธซื่อๆเด้น่ะ
บ่
เด้
ก็สิบ่แม่นฟรีบ่งานบุญประจำอำเภอเฮาเนาะ
แม่น แม่นงานอำเภอแหม
ที่ว่าทางเขามันนี่คือเขาก็นั่นแต่เด้
โอ้
มื้อนั่นก็เขาก็นั่นล่ะ
น่าจะพุ่นละพ่อมองนี้ก็เปิดให้รถอันหมอลำอันนี้ซื่อๆ
เพราะว่า คันว่าตัวนี้คือปิด เพราะว่าผู้เพิ่นตรวจนั่นเพิ่นสิเขา
แม่นอยู่พ่อเพราะว่าคันมันต้องตรวจเนาะมันต้องตรวจ ครับ
เพราะว่าเขาอ้อมคือกันน่ะ
<laughs> แม่นพ่อ น่าจะเป็นงานฟรีนะครับพี่น้องหรือผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลว่าฟรีไหมแต่น่าจะฟรีแต่ว่ารอบนี่คือรอบหนึ่ง ได้ตรวจอาวุธนะครับได้คัดคนเข้างานหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะครับพี่น้อง นี่นะครับเวทีหมอลำเพชรลำเพลินของเรานี่ครับลานข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง นะครับ ไปทีมงานทีมกล่องทีมนี่อย่างเฮานะครับ เวทีก็เก้า โอ้แล้วล่ะพี่น้องติดจอติดอะไรหมดแล้วไฟก็ขึ้นแล้วนะครับ ผ้าม่านแม่เจ้ยก็ติดแล้วผุนนะครับ รอถึงเวลาเฮากะ ทำการแสดงเลยนะครับ บรรยากาศเป็นงาน บุญคูณลานหรือว่าบุญกลุ่มเขาใหญ่ นะครับพี่น้องประจำ อำเภอพล นะครับพี่น้องจังหวัดขอนแก่นเด้อนะครับ พี่น้อง เชิญชวนพี่น้องขอนแก่นมาเบิ่งผู้ใดอยู่อำเภอพลนะครับพี่น้อง พูดนะ สนามกีฬาสนามเด็กเล่น <laughs> เครื่องเล่น ปีที่เราเคยมาแล้วนะครับปีก่อน พี่น้องเรามาแสดงงานงิ้วมองนีละนะครับพี่น้องมองนีละ ไฟครับขึ้นแล้ว ปาด มาอยู่สูงแท้ ใกล้แล้วไป กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว70 <laughs> ปาดตากแดดแม่แม่พี่น้อง ยอมใจอันนั้นคือ แผนกติดไฟแล้วก็ แผนกคอนวอยของเรานะฮะ ข่อยว่ากล้าขึ้นเด้อพี่น้อง ข้าเจ้าก็ชินกับงานข้าเจ้าเนาะ ปาดไม่หยังเนาะทางนี่คือ ไม่หยังเนาะคือมายุ่ม <laughs> คือมาลุ้มพุ่มพวง <laughs> สวัสดีครับปาดแม่ดวงดาว
แคบค่ะมันแคบ
โอ้แม่ครัวใหม่
ปล่อยมือปล่อยมือ
แม่ครัวจำเป็นโอ้
ซอยกัน
ทีมงานแม่ครัวเฮา
เอาเนื้อไปให้ลูกๆในกลางเต็นท์แม่เพราะว่า
โอ้มันแคบมือนี่
แม่นก็เลยแบบ
โอ้ที่ยับเข้าไปอีก ปาด
พวกเขาไปคิดผนัง เพราะว่าให้ลูกๆได้มีหมองอยู่
ไปกินอยู่ถนนเนาะ
เออ
ลูกหลานจังค่อยมีหม่องอยู่หม่องเข้า
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดอันนั้นสุกแล้วเอาแกนมันก็กลาง
โอ้มือนี่เพิ่นอ่อมไก่ใส่บักโตน
น้ำแข็งอยู่หั่นเด้
อาหารการกินกับพร้อมแล้ว น้องนางหางเครื่องเฮากะมาแล้วพี่น้องหลากหลาย หลากหลายคน
แปะ ยกอันนี้มาซอยแม่แม่ลูก เอานี่ไปไว้ถังน้ำแข็งไป
พี่น้อง ทุกแผนกกสิวุ่นวายกันแน่ในช่วงนี้นะครับ
นั่นล่ะเดี๋ยวกำลังสิบอกว่า
นี่ เต้นต่อโศก เต้นต่อโศกนั่งนี่พี่น้อง
มีปอออกมีปอออกอยู่นะลูก
ครับ
ยกปอมาอย่างนี้ดอก
<laughs> ผู้เต้นไผแม่นี่ เต้น
นี่เต้นมู่แม่นั่นล่ะ
โอ้
กับน้องไพลิน
กะสิติดกันแน่ล่ะมื้อนี่มันแคบ ยับเอากันยับเอากันเพิ่นว่า พี่น้องหลังเวทีเฮา โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นรถแม่พรนั่งตรงนี้นะครับ คือผมสายายสลวย
ได้หรือเปล่า
ไม่รู้กลางเลย <laughs> คือผมสลวยแท้ไปเรียดมาติ ฮะ
อัน
ไปสับ
ยืดจะโดดละค่ะ
มา
ยืดเองด้วยค่ะ ช่างไม่ได้เงินหรอก
เออป้าเด็ดเองเบิร์ดอ่ะ
ยืดเองค่ะ
แม่ รถพระ เพิ่นมาไป สิบอกเขาแต่ว่ามื้อนี้แคบเด้มื้อนี้แคบ ปีเฮามาเล่นปีนเมื่องานงิ้วก็แคบ
แมน
แคบ
กำมองนี่ละ
เออหมองนี้ละ อีกที่หนึ่งตรงไหนอ่ะ อันที่ว่ารับเชิญต้อมแสงจันทร์ปีวังหันแหม
ตรงนี้แหละ
ใช่เหรอไม่ใช่ อีกหม่องหนึ่ง ที่เขา เอ้ยบ่แม่นหม่องนี้
บ้านไผ่หรือเปล่า
ใช่ไหมบ้านไผ่เนาะ
อันนี้
อันนี้เมืองพล เนี่ยคอยจำผิดเห็นบ่ แต่ตรงนี้เราก็เคยมาเล่นแล้วนะครับ เพิ่นกำลังหาหม่องกลางเต็นท์พี่น้อง หลากหลายมาแล้ว หางเครื่องเพิ่นก็สิอยู่เป็นล็อกเป็นล็อกล็อกเกอร์ล็อกเกอร์นะครับใต้เวที แผนก คอตูมแผนกขนเฮา แผนกสุดนะครับ แผนกสุด พี่น้องสุด ชุดการแสดงก็สิมาวางเป็นพร็อพเป็นพร็อพไว้นะครับ พร้อมแล้วพี่น้องครับเมื่อแลง งาน งานบุญคุณลานหรือว่าบุญกลุ่มเขาใหญ่นะครับ พี่น้องอำเภอ พล นะครับ จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องนะครับผมอยู่ ตรงหน้าแฟลตตำรวจนะครับพี่น้องอยู่หน้าแฟลตตำรวจเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งนำกันหลายๆเด้อนะครับมาแรงจอดจัดฟาดบึ้มกับหมอลำเพลินเพชรลำเพลินครับ